สวัสดีครับ test ก่อนซ่อมนะครับกับเจ้า Pentax ตัวนี้เป็น Pentax K รหัส หนึ่งสามเจ็ด นะ ลูกค้าแจ้งรายละเอียดมาว่าตัวนี้ชัตเตอร์ B ไม่ทำงานอืมแล้วทีนี้ผมตรวจเช็คคร่าวๆเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยจะเห็น ที่ชัดเจนเลยนะ เป็นคราบน้ำมันนะครับ คราบน้ำมันอเนกประสงค์ อืม เนี่ยฝาท้ายเนี่ยผมเปิดเบื้องต้นลองเปิดดู เจอน้ำมันนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะ อืม เพราะว่าตัวเนี้ย คือถ้าเกิดฉีดน้ำมันมาเยอะเนี่ย บางทีเนี่ยมันไปเข้าม่านชัตเตอร์นะครับ ถ้าเข้าม่านชัตเตอร์เสร็จเนี่ย ตัวม่านเนี่ยเป็นผ้า แล้วตัวแกนแกนเหล็กเนี่ย ก็คือตัวม่านผ้ายึดกับแกนเหล็ก บางทีเนี่ย พอน้ำมันมันซึมเข้าไป มันจะทำให้ม่านผ้าหลุดนะครับ ในห้องฟิล์ม เห็นไหม ตรงนี้ คือคราบน้ำมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปชมภายในกันอีกที ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็อยู่ภายในของเจ้า Pentax K นะครับ อ่ะ ผมถอดห้องกระจกออกมาแล้ว อืม จะเห็นนะครับว่า มันมีแต่คราบน้ำมันนะครับ อืม ตัวนี้มีคราบน้ำมัน ซึ่งตัวนี้ล้างได้นะครับ ถอดปริซึมออก ถอด focus screen ออก แล้วก็ใส่แช่เบนซินขาวได้เลย อันนี้ไม่มีปัญหา ส่วนชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ย ที่เปื้อนน้ำมันมาเนี่ยไม่มีปัญหาเลย แต่ทีนี้มาดูส่วนของชัตเตอร์ ชัตเตอร์เนี่ย เห็นไหม มันจะมีคราบน้ำมันนะครับ ไหลเต็มไปหมดเลย อืม ตรงเนี้ยก็เป็นคราบน้ำมัน ส่วน body เนี่ยทำได้แค่เช็ดนะครับ อืม เพราะว่า ถ้าลงน้ำยาทำความสะอาดเนี่ย บางทีมันไป มันทำให้ม่านชัตเตอร์หลุดนะ อืม ม่านชัตเตอร์เนี่ย อันนี้เป็นแกนม่านชัตเตอร์ ตัวนี้เป็นผ้า ผ้าเนี่ยจะถูกยึดกับแกนชัตเตอร์เนี่ยด้วยกาวนะครับ อืม ก็ตัวนี้ผมอาจจะทำได้แค่เช็ดๆนะครับ ส่วนตัวกลไกเนี่ย ตอนที่มาเนี่ย มัน สปริงผิดตำแหน่ง แล้วก็เหมือนประกอบมาผิดด้วยนะ ทีนี้ผมจัดการรื้อแล้วก็ จัดเรียงใหม่ให้ละ อืม ยังไงเดี๋ยวใส่ภาพไว้ในคลิปวิดีโอ แต่ส่วนลูกค้าเนี่ยผมส่งให้ดูไปแล้วนะครับ ตัวภาพตอนที่ผมจัดการ อืม จากที่ดูเนี่ยมันมี มันมีจระบีมาด้วยนะครับ จระบีใหม่นะเนี่ย ซึ่งหมายความว่าโดนจัดการมาแล้ว ตรงเนี้ยมีรอย mark รอย mark จริงๆมันไม่จำเป็นนะ เดี๋ยว อ่ะ เห็นไหม มันมีรอย mark มา เนี่ย ขีดๆเนี่ย จริงๆไม่จำเป็นนะครับ คือถ้ารู้ตำแหน่ง speed เนี่ย ไม่จำเป็นต้อง mark อืม โอเค ในส่วนของกลไกเนี่ยเคลียร์ไปละ แต่น้ำมันเนี่ยอาจจะออกมาจากส่วนนี้อยู่นะครับ ซึ่งตามที่บอกผม ล้างทำความสะอาดได้ไม่หมดนะ อาจจะทำได้แค่เช็ดๆไป แต่ยังไงก็ดีกว่าที่มันเป็นสนิมนะครับ คือเหมือนถ้าลูกค้าส่งกล้องมาเนี่ย ตกน้ำมาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยกับโดนฉีดน้ำมันมาเนี่ย แบบนี้มีลุ้นกว่านะครับ การตกบ่อน้ำมันเนี่ยมีลุ้นกว่า อืม ส่วนม่านชัตเตอร์เนี่ย ม่านชัตเตอร์ยังใช้ได้อยู่นะครับ อืม เดี๋ยวนะ ผมจะ test ให้ดูแล้วกัน ม่านชัตเตอร์เนี่ย เวลาเช็คเช็คยังไง ตัวนี้ม่านชัตเตอร์ค่อนข้างเสื่อมนะ แต่ก็ แต่ก็ยังดูดีอยู่นะครับ ถามว่าเช็คยังไง เอาไฟฉายส่อง อืม ถ้าม่านที่เสียแล้วเนี่ย มันจะทะลุนะครับ เสื่อมสภาพแล้วเนี่ย มันจะทะลุ อันนี้ผมเอาไฟส่องนะ ถ้าเอาไฟส่องมาเนี่ย มันจะเห็นเป็นตามดเลย แสงจะลอดส่องออกมา อืม ส่วนอีกม่านหนึ่งอ่ะ ผมขึ้นอีกม่านหนึ่ง อ๋อ ตะกี้เป็นม่านสองนะครับ อืม อันนี้เป็นม่านหนึ่งอ่ะ สองไฟ เห็นไหม ไม่ทะลุนะ คือถ้ามัน รั่วเนี่ย แสงจะลอดออกมาเลย อันนี้ขึ้นชัตเตอร์นะครับ เนี่ย พวกคราบน้ำมันเนี่ย อยู่ตรงเนี้ย จะเป็นเงาสะท้อนเลื่อมๆนะ คราบน้ำมัน อ่ะ ส่วนเนี้ยเสื่อมนะครับ จริงๆแล้วมันเสื่อมนะ มันจะเป็นรอยแบบยับยับ อืม เหมือนแบบกำลังจะแตก บางทีแบบการมีน้ำมันอาจจะช่วยได้ก็ได้นะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อืม เพราะส่วนใหญ่แล้ว ม่านที่เสื่อมสภาพเนี่ย มันจะกรอบแห้งและแตกนะ อืม โอเค ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้ ตรงนี้ซ่อมไปแล้ว แล้วก็ผมจะไม่ตั้งม่านชัตเตอร์ให้ อย่างม่านสเปิด speed shutter speed shutter พันเนี่ย ผมจะไม่ตั้งให้ถึงพันนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นเก่าแต่มี speed shutter ถึงพันนะครับ สาเหตุที่ไม่ตั้งให้ถึงพันเนี่ย เพราะว่า ส่วนหนึ่งม่านชัตเตอร์มันเสื่อมสภาพแล้ว บางทีการดึงให้สปริง สปริงเนี่ยมันตึงเกินไปเนี่ย ม่านอาจจะขาดได้นะครับ อืม นอกจากซะว่าเปลี่ยนม่านชัตเตอร์ ถ้าเปลี่ยนม่านชัตเตอร์ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกนะครับ หกถึงแปดพัน นะ อันนี้ผมแจ้งวิดีโอไว้กับท่านอื่นๆที่เข้ามาดูเลย อืม โอเค อันนี้เดี๋ยวก็ล้างทำความสะอาดให้นะครับ ส่วนเนี่ย นี่คราบน้ำมัน อันนี้คราบน้ำมันเนี่ย อันนี้ถอดล้างทำความสะอาดได้ไม่มีปัญหา อืม บี ทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะไม่ test ให้ดูตอนนี้นะ เดี๋ยวไปชมตอนที่จัดการเสร็จแล้ว โอเค ยังไงเดี๋ยวก็ไปชมตอน ประกอบเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วผมจะมา test การทำงานของตัวกล้องให้ชมอีกที ขอบคุณครับ